องสาม
อ๋อสวัสดีครับบัดนี้ฮะลูกหลานอยากฟังนิทาน
มาฟังนิทาน
เว้านิทานให้ฟังหน่อยพ่อใหญ่ว่าซั่น โอ้นิทานนี่แนวบวชดลนิทานก็มีแหน่อยู่
ฟังนิทาน
เว้าพื้นนิทานจารย์สิกใหม่
จานสิกใหม่
เออ
เออ
จารย์สิกใหม่ จารย์เอาเมีย
สิกมาแล้วเมีย
สิกมาแล้วเอาเมียได้ลูกบัดนี้
อ๋อ
ได้ลูกแล้วเพิ่นก็ มื้อนั้นเมียออกลูก เมียออกลูกแล้วคนบ่อยู่ เพิ่นก็เลยเอาเชือกไปวัดหัวลูกเพิ่นมั่ง วัดหัวลูกแล้วมาวัด หัวของเจ้าของ
ห่วย
ฮ้วยมันบ่แม่นตั่วนี่ว่าโอ้ป๋าคักๆแล้วเมียนี่ว่าซั่น
อ้าว
เออ
ว่าหัวบ่ซ้ำกัน
บ่เอาดอกว่าซั่น ถ้าสิปานนี้ว่าซั่น
มันเป็นหยังล่ะมัน
บ่เอาเฮ็ดจั่งใดก็บ่เอาว่าซั่น จารย์เลยไปบอกแม่เฒ่า บอกแม่เฒ่าว่ากูบ่อยู่เด้แม่ว่าซั่น เป็นหยังว่าซั่นโอ้อยู่นำบ่ได้ดอกว่าซั่น แม่เฒ่าว่าฮู้ซั่นเด้แม่เฒ่าฮู้ทาง
เออ
แม่เฒ่าก็เลยว่าห่อข้าวให้ เออถ้าสิไปอีหลีแม่สิห่อข้าวให้เพิ่นว่า หิวหิวข้าวปานใดก็อย่าฟ้าวกินเด้อว่าซั่น ไปฮอดหนองจอกจั่งกินว่าซั่น หนองใดที่มีจอกมีแหนจั่งกินว่าซั่น เออ เพิ่นไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์ ไปพ้อหนองมีจอกเลย เพิ่นก็หยุดกินข้าวกันนะ กินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปกินน้ำในหนองจอกตามแม่เฒ่าบอกนั่นล่ะ
อืม
เออก้มลงสิกินน้ำกวาดจอกออก มันก็ไหลกลับคืนเข้ามากวาดออกไปมันก็ยุ่มกลับคืนเข้ามา
ห่วย ห่วย
ฮ้วย มันสิเป็นแนวนี้บ่แม่เฒ่าผู้บอกแนวนี้บ่ว่าซั่น เลยกลับมา แม่เฒ่าก็อุบายดี กลับมาเอ้ากลับมาหยังล่ะจารย์ ฮ้วยมันก็สิบ่คือจอกคือบ่แม่ว่าซั่น เออ ตัวนี้เรื่องหนึ่งจบไปแล้ว เรื่องต่อไปบัดนี้จารย์สิกใหม่คือกัน
การสิกใหม่คือกัน
บ่เคยได้เมีย
บ่เคยได้เมียจักเทื่อ
เออบวชดลบวชแต่น้อยบ่เห็นฮอยหมูแม่ บ่เห็นฮอยหมูแม่ เห็นแต่หมูผู้หนวดลงโคกนะ
เออ
บ้านนี้ เอาเมียก็บ่เฮ็ดหยังแท้กุ๊กกุ๊กกุ๊กกลัวอยู่หั่นล่ะกลางคืนนอนก็นอนเฉย กลางคืนนอนก็นอนเฉย เมีย สูนก็สิอย่ามาวนอย่ามาวนว่าซั่นบ่รู้จักบ่อนอยู่บ่อนกิน
ห่วย
เออ
บ่ฮู้หยังเลยเนาะ
เมียก็บอกพ่อเฒ่าบอกพ่อบัดนี้พ่อก็เว้าสู่ฟัง พ่อก็เลย แทกหม้องให้มันก่อนนะอาจารย์ว่าซั่น พ่อเฒ่าก็เลยจากสะดือลงไปคืบหนึ่ง แล้วก็หักไม้ให้ นี่ล่ะหม้องนี่ล่ะมันแทงเลยเด้ออาจารย์ว่าซั่นค่ำมาว่าซั่นเขานอนนี่ก็เปิดให้มันแทงโลดว่าซั่น พอสิแจ้งจานก็แทงนั่นแหล้ว
วัดเบิ่งแล้วก็แทงโลดแล้วนะ
วัดเมืองแล้วก็แทง แทงแล้วบัดนี้ โอ้ยเมียเพิ่นได้ที่ก็โอ้ยตายแล้วตายแล้วว่าซั่นห้วยจานก็ ว่าแต่เจ้าของแล้วก็โดดเรือนแล่นแล้วไปลี้อยู่ทางไปนาพู้นบัดนี้
โอ้
ไปลี้อยู่ทางไปนา ยามมื้อเช้าเด็กน้อยปล่อยควายออกไปเลี้ยงปล่อยงัวออกไปเลี้ยง เพิ่นก็ลัดถาม <coughs> อั่น สูๆว่าซั้น มึงไล่ งัวออกมาทางเรือนกูบ่มื้อเช้านี้ไล่มาหั้นแหล้วว่าซั้น มึงเห็นเมียกูบ่ว่าซั้นเห็นอยู่ว่าซั้น มีไผเป็นหยังบ่อยู่หั้นบ่นะเห็นแต่เมียเจ้าเลาทาขี้เหมี่ยงเหม็นเหลืองฮ้อยอยู่ว่าซั้น จานตบเอิกตึงโลดกูว่าแล้วว่าซั้น มึงบ่ตายก็คางเหลืองละเข้ามิดปานนี้ว่าซั้น เออ เขาจนจำปานนี้มึงสิอยู่ได้จั่งใดว่าซั้นบ่ตายก็คางเหลืองว่าซั้นจานว่า แต่บ่มีแรงเขา เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนิทานมื้อใหม่จั่งเว้าใหม่เออสองเรื่อง
จบแล้วเนาะ สองเรื่อง
เอามื้อละสองเรื่องก็พอ
มื้อหน้าจั่งมาฟังนิทานใหม่พี่น้อง
เออ